แล้วมาดูโอบาไนอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จีนพลังสี่ล้านเจ็ดแสนของแดง tier สิบครับผมห้าดาวแดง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 ครับโอบาไนที่ต้องบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตราย skill ทีมแทบหมดทั้งแผงโอ้โห และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมไยบะราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Elasticshop นะครับผมเติมถูกกว่าเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ สามพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมถูกกว่าเกือบ หนึ่งพัน เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้นะฮะไป วี ไอ พี สูงๆของเบิ่มๆนะครับผมก็อย่าลืม Elasticshop นะครับทักไปที่ Inbox Page Facebook หรือว่า Line ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคนะครับผมมาผมจะมารีวิวเจ้าโอบาไนนะครับผมโอบาไนของอันดับหนึ่งนะฮะสุรตานตรงนี้ก็พลังทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสองนะครับผมเลเวลนะฮะพลังอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนนะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณเจ็ดแสนนะครับแล้วมาตรงนี้ครับเลือดอยู่ที่ประมาณแปดล้านนะครับผมแล้วก็มาดูของกันนะของครับผมก็เป็นดาบ tier สิบเรียบร้อยนะครับผมห้าดาวแดงนะครับผมหมวก tier สิบ ห้าดาวแดงนะครับผมมีเสื้อ tier สิบ ห้าดาวแดงแล้วก็มีรองเท้า tier สิบ ห้าดาวแดงนะครับในส่วนของตัวเคนโดนะฮะก็ใส่เป็น skill สองรอบนะครับผมแล้วด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัตรา critical บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลเวลสามนะครับผมสีทองนะฮะด้านนี้นะครับผมในส่วนของตัว rune นะครับผมก็ใส่เป็นเพิ่ม damage นะครับผมตามนี้เลยนะครับแล้วอีกอันหนึ่งนะก็จะเป็นเพิ่ม Attack Percent นะครับผมแล้วก็ crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมสังเกตดูนะเจ้าตัวอ่าเขาเรียกว่าสายโจมตีเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ crit damage นะครับผมแล้วก็จะใส่ตัวของอัตรา critical นะครับผมก็จะเป็นสองอันนะฮะที่เป็นเคนโด skill นะครับผมที่ใส่แน่นอนนะครับผมมาในส่วนนี้นะครับ แล้วตรงนี้ครับอาวุธเฉพาะทั้งหมดก็เป็นเลเวลสามสิบหมดแล้วนะครับด้านนี้ใส่อุเทพนะครับผมก็จะเป็นเงาตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นสีรุ้งอ่าบวกหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวของอาวุธเทพนะครับมาฮะเดี๋ยวจะมารีวิว skill แต่ละ skill กันนะครับผมเจ้าโอบาไนนะครับผมว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะมาครับผมสำหรับ skill แรกนะครับผม skill แรกของโอบาไนนะฮะก็จะทำให้มีสถานะนะครับผมหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสถานะอ่าติดใบนะครับผมทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยมีโอกาสใบนะจะคล้ายๆกับอ่ากิยูนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสร้างความเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมแก่ศัตรูทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะมีโล่นะครับผมเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับผมตามนี้เลยนะฮะทำให้ถึกขึ้นนะครับผมแล้วก็มีโอกาสอ่าติดสถานะใบนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับ skill ที่สองนะครับผมก็เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวทักษะนะครับผมนะกับตันเพิ่มทั้งหมดนะฮะประมาณนี้นะครับ สำหรับ skill ที่สามนะครับผม skill ที่สามารถสร้างความเสียหายทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับต่อเป้าหมายนะครับผมนะที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับผมของศัตรูต่ำสุดนะครับผมก็จะเป็นตัว พลังโจมตีนะฮะเป็นตีเดี่ยวนะจะเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมก็จะฆ่าคนที่แบบเลือดน้อยสุดนั่นเองนะครับผมหากเป้าหมายนะครับผมมีสถานะตางูนะครับก็จะโจจะมีการโจมตีนะครับผมเพิ่มความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเป้าหมายล้มเหลวในการสังหารหรือว่าฆ่าไม่ตายนะฮะก็ว่ามีความมีโอกาสนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มตัวของ Snake Eye เข้าไปนะครับก็คือเวลาติดสถานะ debuff ตัวของอ่า Snake Eye เนี่ยนะครับผมจะกลายเป็นอัตรารักษาเนี่ยจะลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ ซ้อนได้สูงสุด สาม ขั้นนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมทำให้แบบฮิวได้น้อยลงนั่นเองนะฮะ มาดูในส่วนของตัวนี้เลยนะครับผมนะเป็น skill หากินเลยนะเป็นตัวของ Snake Eye นะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะทำให้อีกฝั่งเนี่ยนะครับผมลดค่าความเสียหายนะครับผมนะที่ลดลงเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดอัตรารักษา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมหลักๆนะจะคล้ายๆกับที่ผ่านมานะครับซึ่งมันก็จะทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยเบาลงนะแล้วก็เหมือนแบบเป็นจุดโฟกัสของเรานะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีสถานะต่างๆนะครับผมด้านซ้ายมือที่เป็นเงื่อนไขนะก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ unit ที่มี Snake Eye หนึ่งขั้นนะครับผมมีเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวแบบเหมือนเป็นตัวโฟกัสต่างๆนะครับผมทำให้อ่า last shot นะครับผมได้แม่นขึ้นแล้วก็แรงนะครับผมแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ passive ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับว่าเวลาต่อสู้ครับผมเจ้าโอบาไนเนี่ยนะครับผมจะเล่นเป็นประมาณไหนนะครับผมแล้วจะโหดประมาณไหนนะสำหรับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จีนตรงนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยฮะ โอเคครับด้านนี้นะครับผมก็มาดูในศึกดวลทวยเทพนะครับผมอากาสาครับผมต่อยมาก่อนนะมาดูความโหดของโอบาไนกันนะครับผมว่าจะทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมมาด้านนี้เขาก็ใส่แค่สี่ตัวละครครับด้านซ้ายมือนะเจ้าสุลต่านตัวนี้นะครับโอเคแล้วนี่จิ้มมาก่อนครับทางฝั่งเนซุโกะแล้วมาปาดตรงนี้โอ้โห ปาดมาทั้งหมดเจ็ดล้านหนึ่งครับผมดอกนี้ โอ้สี่ target เจ็ดล้านหนึ่งนะครับผมสำหรับ skill อ่าพิเศษของโตโอบาไนเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับแล้วสังเกตดูว่าก็มีตางูนะ Snake Eye นะครับผมอยู่ที่ตัวละครของศัตรูด้วยนะครับแต่โอเคแล้วอาคาสะต่อยกลับมาจังหวะนี้โอ้โหหกล้านหนึ่ง ultimate ของอาคาสะเนี่ยยังไม่แรงเท่าโอบาไนเลยนะครับผมเพราะโอบาไนตัวนี้มันโต bug จริงฮะโอเค ultimate skill จากดาคิมาก่อนห้าล้านแล้วโอบาไนมาจังหวะนี้ง่ำเขาให้โอ้โหหนึ่ง target ครับ target เดี่ยวห้าล้าน damage นะครับผมหายไปเลยครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ครับเนี่ยสังเกตดูว่า ultimate skill นี่ damage เดี่ยวห้าล้าน damage นะครับผมโอ้โห เนี่ยถ้าตีหมู่นี่แล้ว damage เข้าขนาดนี้นี่โอ้โหยี่สิบห้าล้านครับผมห้าห้าตัวนะแต่เมื่อกี้หนึ่งหนึ่ง target ห้าล้านนี่ถือว่า damage เยอะมากเลยนะครับเพราะว่า damage หมู่เนี่ยแบบโอ้โหแค่ยี่แค่สิบกว่าล้านก็ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับเมื่อกี้ damage เดี่ยวหนึ่ง target โอ้โหซวบไปห้าล้านครับ สังเกตดูนะครับผมว่าจะไปตีตัวเลือดที่น้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะแบบปิดชีพอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมทำให้ไม่สามารถอ่าฟื้นฟูได้นั่นเองนะครับแล้วมีการลดฟื้นฟูด้วยนะฮะอีกฝั่งหนึ่งเนซุโกะนี่แทบจะฮิวไม่ขึ้นเลยนะครับผมเมื่อกี้ด้วยนะฮะโอ้โห damage แหมแรงแล้วก็ลดฮิวด้วยนะครับเป็นหนึ่งตัวละคร damage ที่ดีมากครับ ดี พี เอส ครับโอเคครับเกมแรกผ่านไปนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำ damage ไปเท่าไหร่สิบเจ็ดล้านนะครับผมตามนี้เลยนะฮะโอ้โหเน้นๆเลยนะครับผมแต่นาคีทำไปยี่สิบล้านเพราะว่าออก skill ก่อน โอเคครับด้านนี้มาเปิด skill พิเศษครับในรอบที่สองนะเอาดูไปเลยเต็มๆครับจังหวะนี้โอ้โหซวกมาสิบล้านครับโอ้โหติด stun กันหมดเลยท่านผู้ชมซวกซวกท้องไปสิบล้าน damage ท่านผู้ชมครับแรงจริงครับ โอ้โหสิบล้าน damage ครับผมกระซวกไส้ไปหนึ่งทีครับโอเคด้านนี้ดาคี ultimate skill ซวกมาจังหวะนี้โอ้โห หกล้าน แหม combo กับดาคีครับโอเคแล้วมาดูโอบาไนหนึ่ง target ครับมาด้านนี้ มา ultimate skill หนึ่ง target จังหวะนี้มาแล้วมาแล้วง่ำมาโอ้โหเจ็ดล้านครับโอ้โหไปสวรรค์นะบอกเลยว่า damage เดี่ยวแรงจัดครับ target เดียวเจ็ดล้านครับผมสู้ไปเต็มๆอะ แม่นี่ skill พิเศษ damage หมู่ครับแต่พอมา ulti นี่ damage เดี่ยวซวกเลยครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โอเคเดี๋ยวดูดูในส่วนของตัว damage กันนะครับผมน่าจะเดือดกันไปนะฮะตรงนี้ โอ้โหเนี่ยสิบเจ็ดล้านครับตามนี้เลยนะครับผมเน้นๆแน่นๆนะฮะสำหรับเจ้าโอบาไนครับเนี่ยก็คือความโหดของตัว ดี พี เอส นะครับผมที่เป็นสาย damage นะครับผมแล้วก็ damage เดี่ยวที่จะสุดจัดเลยนะครับผมโอ้โหแน่นๆนะ แหม่สุดจริงๆครับ และนี่เลยครับผมคือการรีวิวเจ้าโอบาไนนะครับผมอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่อยากให้รีวิวตัวอื่นนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ตัวละครนั้นได้เลยนะครับผมใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ